ผมไปเจอคลิปหนึ่งมาครับ เป็นหญิงชาวกัมพูชาครับ ที่พยายามอธิบาย เรื่องราวสถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ให้สามีชาวเกาหลีของเขาได้ฟังนะครับ โดยเริ่มต้นมาเนี่ยสาวกัมพูชาคนนี้นะครับ เขาก็กล่าวถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ที่นำไปสู่การปะทะด้วยอาวุธ ซึ่งเป็นประเด็นหลักของวิดีโอนี้ครับ ซึ่งเธอก็ได้ร่ายยาวเลยนะครับ เธอบอกว่าเหตุการณ์สำคัญที่เป็นชนวนเหตุของความขัดแย้ง นั่นก็คือ ทหารกัมพูชาถูกสังหารในพื้นที่ชายแดนครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว กัมพูชาพยายามฟ้องร้องคดีต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ นะครับ แต่ไทยเลือกที่จะไม่เข้าร่วมกระบวนการดังกล่าว สาวกัมพูชาก็ได้เล่าต่อไปว่า ไทยตอบโต้สถานการณ์ด้วยมาตรการหลายอย่าง รวมไปถึงไม่ขายอินเทอร์เน็ตและไฟฟ้าให้กับกัมพูชา แล้วก็เกิดการปิดชายแดนกันด้วย ซึ่งสาวกัมพูชารายนี้นะครับ เธอก็ได้กล่าวหาไทยว่าเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อนในตอนเช้า ซึ่งเธอไม่พอใจแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมสำนักข่าวต่างประเทศหลายสำนัก ถึงได้รายงานว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มปะทะก่อน แล้วสาวกัมพูชาคนนี้ก็ยังพูดถึงเรื่องข้อพิพาทเรื่องปราสาทนะครับ โดยเธอได้ระบุไว้ว่า ไทยต้องการได้ปราสาทตาควายและปราสาทตาเมือนธม และมีการขัดขวางไม่ให้นักท่องเที่ยวชาวกัมพูชา เข้าไปเที่ยวที่ปราสาทด้วย และมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่สาวกัมพูชาเธอพูดว่า กัมพูชาพยายามควบคุมสถานการณ์ และมีการกล่าวถึงเหตุการณ์ที่กัมพูชา สามารถยิงเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ของไทยตกลงได้ด้วยครับ ซึ่งสาวกัมพูชารายนี้เธอก็ระบายกับสามีชาวเกาหลีของเธอนะครับ เธอก็ได้บอกว่าเธอไม่พอใจต่อการรายงานข่าวในเกาหลี ที่ส่วนใหญ่จะเข้าข้างไทย โดยยกตัวอย่างการรายงานเรื่องข่าวพลเมืองไทยเสียชีวิต แต่กลับไม่กล่าวถึงการที่ไทยยิงใส่พื้นที่พลเมืองของกัมพูชาบ้างเลย นอกจากนี้สาวกัมพูชาก็ยังกล่าวถึงเหตุการณ์ที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดสองครั้งในเดือนเดียวนะครับ แต่กลับถูกกล่าวโทษว่าเป็นความผิดของกัมพูชา ซึ่งสาวกัมพูชาคนนี้ก็ยังย้ำว่าพื้นที่ดังกล่าวมันเป็นของกัมพูชาครับ ซึ่งตอนที่เธอพูดถึงเรื่องทุ่นระเบิด เธอก็ได้พูดไปแล้วก็หัวเราะไปด้วยนะครับ สาวกัมพูชาเธอก็ย้ำว่าปราสาทตาเมือนธมแล้วก็ปราสาทตาควาย มันเป็นของกัมพูชาตามแผนที่ แล้วก็กล่าวหาไทยว่าพยายามฟ้อง Google เพื่อที่จะเปลี่ยนแผนที่ นอกจากนี้เธอก็ยังพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์ แล้วก็วัฒนธรรมเขมรที่ไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร แล้วก็พูดเรื่องอะไรอีกก็ไม่รู้ครับบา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  ซึ่งแอดก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับที่สามีชาวเกาหลี พยายามที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับภรรยาของเขา แต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือคอมเมนต์ของชาวเกาหลีในคลิปนี้เนี่ยแหละครับ ซึ่งผมก็คิดว่าคนเกาหลีเขาจะเข้าข้างคนเขมรนะครับ แต่คอมเมนต์ที่ผมได้อ่านมาในคลิปนี้เนี่ย มันกลับตรงกันข้ามกับแผนที่สาวกัมพูชาวางไว้เพื่อจะให้โลกได้เข้าใจครับ คือต้องเรียกได้ว่าข่าวกรองของเกาหลีเนี่ยสุดยอดมาก ชาวเกาหลีเขาแทบจะไม่โดน fake news จากกัมพูชาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์จากชาวเกาหลีที่พวกเขาได้รับฟังเรื่องราวของสาวเขมรคนนี้แล้ว พวกเขาจะว่ายังไงกันบ้างไปรับฟังกันเลยครับ คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าไม่มีแม้แต่ข้อเท็จจริงสักนิดเดียว แค่พูดกันเองเออเองตามโซเชียลมีเดียของประเทศตัวเองเท่านั้น คอมเมนต์ถัดไปครับ ลองอ่านข่าวจากประเทศอื่นดูบ้างนะครับ อย่าอ้างอิงข่าวจากประเทศของตัวเอง ข่าว เอฟ สิบหก ถูกสอย ใครเป็นคนรายงานข่าวเหรอ คุณโดนล้างสมองเข้าให้เต็มๆแล้วล่ะ คอมเมนต์ถัดไปครับ ถ้าจะทำ YouTube อย่าเอาข้อมูลผิดๆมาลงเลยครับ จะเชื่อคำพูดของคนที่โดนล้างสมองในประเทศคอมมิวนิสต์อย่างกัมพูชานะเหรอ ตอนนี้นะสงครามมันเกิดแล้ว คุณอยากจะขึ้นหน้าแนะนำใน YouTube งั้นเหรอ คอมเมนต์ถัดไปครับ กัมพูชาไม่ใช่พันธมิตรของเรา เป็นพันธมิตรของจีนต่างหาก ในช่วงสงครามเกาหลี ไทยส่งทหารมาช่วยเรา คำพูดของคนไทยกับกัมพูชาย่อมแตกต่างกัน แต่ข้อที่จริงก็คือ ฝ่ายไทยมีพลเรือนเสียชีวิตจากการถูกโจมตี คอมเมนต์ถัดไปครับ ทำไมผู้หญิงกัมพูชาถึงพูดถึงเรื่องเกาะด็อกโดเล่า เธอรู้ประวัติศาสตร์ของเกาหลีดีขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมถึงเอาเรื่องเกาะด็อกโด ที่ไม่เกี่ยวข้องกับสงครามกัมพูชาไทย มาโยงกันได้ ผู้หญิงคนนี้นี่เออจริงๆ ถ้าเป็นห่วงกัมพูชาขนาดนั้น ก็เก็บข้าวของไปอยู่กัมพูชา แล้วก็ไปสู้กับประเทศไทยซะ คนถัดไปครับ ดูเหมือนว่าจะเอาแต่พูดเข้าข้างตัวเอง ทั้งที่ทุกคนก็รู้ดีว่า กัมพูชายิงขีปนาวุธเข้าใส่เขตพลเรือน จนเกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก แล้วกัมพูชาก็ไม่ใช่ประเทศที่เป็นมิตรกับเกาหลีใต้อยู่แล้ว คนถัดไปคนนี้เข้ามาบอกว่า ในฐานะคู่รักต่างชาติระหว่างเกาหลีกับกัมพูชา ถ้าทำวิดีโอโดยมีจุดยืนที่เป็นกลางมากกว่านี้ คงจะได้รับการสนับสนุนจากคนมากมาย แต่น่าเสียดายจริงๆ เพราะคำพูดของภรรยาเหล่านี้มันไม่มีหลักฐานอะไรเลย จบแต่คำว่ามันเป็นดินแดนของเราก็เท่านั้นเอง คอมเมนต์ถัดไปครับ ดูเหมือนว่าคำพูดของเธอจะเป็นการเข้าข้างมากกว่าจะเป็นกลาง แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะปกป้องประเทศของตัวเอง แต่ถ้าวิดีโอนี้มีเป้าหมายเพื่อชักจูงคนเกาหลีให้เชื่อ อาจจะกลายเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะ คอมเมนต์ถัดไปครับ คนนี้เขาได้เข้ามาบอกว่า ว้าว สามีคุณเนี่ยสุดยอดจริงๆ เอาความขัดแย้งระหว่างประเทศมาใช้หายอดวิว ด่าภรรยาตัวเอง แล้วก็ลากภาพลักษณ์ของประเทศนั้นลงดิ่ง แต่ตัวเองน่ะได้เงินจากเรื่องนี้ กลยุทธ์นี่มันช่างชาญฉลาดจริงๆ แม้แต่อยู่ในสถานการณ์แบบนั้น กลับไม่มีความสำนึกผิด เปิดกล้องแสดงท่าทางน่าสงสาร ทำเหมือนตัวเองเป็นเหยื่อ มันช่างน่าประหลาดใจ ทั้งสองคนนะเข้ากันได้ดี ระดับเดียวกันเป๊ะ แต่เพราะเรื่องนี้ คนเกาหลีก็ได้เห็นท่าแท้ของคนกัมพูชาด้วย ต้องขอบคุณจริงๆ คนถัดไปครับ คนนี้เขาบอกว่า พวกกัมพูชาทำอาชญากรรมต่อคนทั้งโลกเนี่ยมันเงียบกันได้ยังไง พวกคุณเป็นคนหรือเปล่า ได้ดูข่าวบ้างไหม รู้ไหมว่าตอนนี้เกาหลีใต้กำลังขึ้นบัญชีประเทศกัมพูชา เป็นประเทศห้ามเดินทางแล้ว คนถัดมาน่าจะเป็นคนไทยนะครับ พิมพ์ภาษาเกาหลีเขาบอกว่า ตามรายงานไตรมาสที่สี่ ในปี สองพันยี่สิบสี่ และรายงานประจำปีของไทย ค่ารักษาพยาบาลที่ยังไม่ได้จ่ายจากฝั่งกัมพูชา อยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับปี สองพั พันยี่สิบสาม โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ที่มีการให้บริการทางการแพทย์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ครั้งต่อเดือน แต่ก็มีหลายกรณีที่รักษาเสร็จแล้วก็ไม่จ่ายเงิน หรือออกจากโรงพยาบาลไปเลย ประเทศไทยช่วยเหลือพวกคุณขนาดนี้ แต่เหมือนว่าคุณไม่เคยสำนึกบุญคุณเลย เพื่อนของฉันที่เป็นหมอที่โรงพยาบาลใกล้ชายแดนบอกว่า ทุกคนดีใจที่แนวชายแดนถูกปิดลงอย่างสมบูรณ์ ไม่จำเป็นต้องให้ไทยแบกรับอีกต่อไป ต่อไปขอให้ไปหาหมอของประเทศตัวเองเถอะนะ รักษาแล้วก็ไม่จ่ายเงิน มันน่าอายจริงๆ คอมเมนต์ถัดไปเขาบอกว่า ลบวิดีโอเถอะครับ มันตลกมากที่คุณเอาเรื่องโกหกมาลงแบบนี้ คอมเมนต์ถัดไปครับ ภรรยาชาวกัมพูชารักชาติเป็นสิ่งที่ดี แต่ความเป็นกลางกับข้อเท็จจริง มันบิดเบือนเกินไปนะ คอมเมนต์ถัดไปครับ คนนี้เขาได้บอกว่า ตัวเองยังไม่สามารถมองประเทศตัวเองแบบเป็นกลางได้ อย่าเอาวิดีโอแบบนี้มาลงเลย รำคาญอดีตนายกกัมพูชาฮุนเซน แต่งตั้งลูกชายตัวเองเพื่อเป็นนายกเพื่อสืบทอดอำนาจ แถมยังเปิดเผยการโทรลับๆกับนายกไทย ยั่วยุและโจมตีก่อนแท้ๆ แล้วยังจะมาแซงทำเป็นเหยื่ออะไรอีก คอมเมนต์ถัดไปครับ ประเทศไทยเป็นประเทศพันธมิตรที่ช่วยเหลือเกาหลีใต้ในช่วงสงครามเกาหลี เพราะแบบนั้นเราจึงต้องสนับสนุนประเทศไทยอยู่แล้ว คอมเมนต์ถัดไปครับ คนนี้อาจจะเป็นคนไทยนะครับ แต่เขาพิมพ์เกาหลีเขาบอกว่า ฉันเป็นคนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ ทหารกัมพูชากำลังยิงใส่พลเรือน และถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ ไม่ว่าจะยังไง การโจมตีโรงพยาบาล โรงเรียน ปั๊มน้ำมัน แล้วก็มีคนตายแบบนี้ คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเหรอ ก่อนจะพูดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำ ลองคิดถึงพลเรือนที่โดนกระสุน เพราะทหารยั่วยุแล้วตายไปก่อนดีไหม ยังจะหัวเราะออกอยู่ไหม คอมเมนต์ต่อมาครับ กัมพูชาสามารถสอย เอฟ สิบหก ล่วงได้เนี่ยนะ มันตลกชัดๆเลย คอมเมนต์ถัดไปครับ คนนี้บอกว่า กัมพูชาเป็นทาสของไทยและเป็นทาสของเวียดนาม ก็เลยรู้สึกกดดันแล้วก็รู้สึกแค้นใจ ฉันเข้าใจได้นะ แต่กัมพูชาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ และตอนนี้ก็ยังได้รับอิทธิพลจากจีน ทั้งการเมือง เศรษฐกิจ และการทหาร ถือเป็นประเทศอันตราย และไม่สอดคล้องกับอุดมการณ์ของเกาหลีใต้เลย คอมเมนต์ถัดไปครับ มีความขัดแย้งเกิดขึ้นหลายครั้ง แต่ครั้งนี้คนที่ลงมือก่อนก็คือกัมพูชา กัมพูชาบอกว่าโดนโจมตีก่อน แต่ไม่มีหลักฐานเชิงวัตถุ ในขณะที่ไทยมีหลักฐานว่าโดนโจมตีก่อน สิ่งที่แน่ชัดก็คือ มันเป็นการสู้รบข้ามพรมแดน แต่คนที่โจมตีเป้าหมายพลเรือนก็คือกัมพูชา คนถัดไปครับ กัมพูชาเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเวทีโลก ที่คอยลงคะแนนต้านเกาหลีใต้ ฉันเข้าใจนะ ว่าแต่ละคนมีจุดยืนเป็นของตัวเอง แต่ฉันจะขอสนับสนุนประเทศไทย คอมเมนต์ถัดไปครับ ถ้าบอกว่าใช้ไม้ตีแมลงวันแล้วจับงูเห่าได้ ใครจะเชื่อ การที่กัมพูชาบอกว่า ยิงจรวดสอย เอฟ สิบหก ได้ มันก็เหมือนกับคนที่เชื่อว่า ไม้แมลงวันมันสามารถจับงูเห่าได้นั่นแหละ ไปต่อกันเลยครับ ภรรยาของคุณเชื่อว่ากัมพูชาสอย เอฟ สิบหก ได้ คือคนที่แยกแยะไม่เป็นจริงๆ ไปเชื่อข่าวปลอมจาก TikTok หรือ YouTube แล้วก็เอามาลงทำคลิปในช่องของตัวเองว่าเป็นความจริง มันไม่ใช่แค่เรื่องปัญหาของคอนเทนต์ แต่มันยังเป็นปัญหาเรื่องการรับผิดชอบด้วย ขอให้คุณเช็คข้อมูลข้อเท็จจริงให้ดี ก่อนจะเชื่อข่าวอะไรก็ตาม คอมเมนต์ถัดไปครับ สามีควรจะห้ามภรรยา แต่นี่กลับเอามาอวดใน YouTube เหมือนภูมิใจ ยังตัดต่อคลิปด้วย คงคิดว่าจะไวรัลแน่ๆเลย แล้วยังหัวเราะเยาะตอนพูดถึงทหารที่เหยียบกับระเบิดได้อีกเหรอ ในแผ่นดินตัวเองเนี่ยนะ นี่มันไม่ใช่เรื่องน่าขำเลย ถ้าคนในวิดีโอคือลูกของคุณ หรือครอบครัวของคุณเอง ที่ชีวิตพังเพราะสงคราม คุณยังจะหัวเราะได้อยู่ไหม อยากรู้จริงๆ คอมเมนต์ถัดไปอันนี้ยาวเลยนะครับ เขาบอกว่า ประเทศเกาหลีใต้มีนโยบายอย่างชัดเจนว่า จะขายอาวุธให้กับเฉพาะประเทศที่ส่งเสริมสันติภาพเท่านั้น และประเทศไทยก็เป็นพันธมิตรที่ไว้ใจได้ ประเทศไทยเคารพในคุณค่าของเสรีภาพ และยังช่วยพลเมืองที่หลบหนีจากเกาหลีเหนือ ในทางกลับกัน กัมพูชาไม่เคยมีท่าทีรับผิดชอบ ต่อการลักพาตัวคนไปยังเกาหลีเหนือเลย หรือคดีการหายตัวของนักท่องเที่ยว ในสถานการณ์ที่ตอนนี้ยังมีข่าวว่ากองกำลังพิเศษของเกาหลีเหนือ มันตั้งอยู่ในกัมพูชาด้วย เราควรตั้งคำถามกลับว่า กัมพูชาควรได้รับการช่วยเหลือจากเกาหลีใต้ต่อไปหรือไม่ หากเกิดสงครามขึ้นจริง คนเกาหลีส่วนใหญ่จะอยู่ฝ่ายไทย เพราะคนไทยให้คุณค่ากับชีวิตมนุษย์ และเสรีภาพ ส่วนกัมพูชาควรแสดงความพยายามในการเรียกร้องคืนความน่าเชื่อถือจากประชาคมโลกให้ได้ก่อน ไปต่อกันที่ท่านนี้ครับ เขาบอกว่า ครอบครัวชาวไทยที่ไปเซเว่นและถูกยิงตายหมดเพราะจรวดของกัมพูชา จะอธิบายเรื่องนี้ยังไงดี คนถัดไปครับ พอเห็นคอมเมนต์ก็รู้เลย คนกัมพูชาถูกควบคุมสื่อขนาดไหน แม้แต่คนกัมพูชาที่อยู่ในเกาหลีก็ยังเป็นแบบนี้ แล้วคนที่อยู่ในกัมพูชาก็จะเชื่อแต่สิ่งที่รัฐบาลพูดเท่านั้น คอมเมนต์ถัดไปครับ วิดีโอนี้มันไม่มีจรรยาบรรณจริงๆ น่าจะลบออกไปนะครับ ดูเหมือนว่าจะโทษใครบางคน แต่พอเห็นวิดีโอนี้แล้วก็รู้สึกว่าคนที่สนับสนุนวิดีโอนี้มันแทบไม่มีเลย คุณสามีชาวเกาหลี และภรรยาชาวกัมพูชา ถ้าคุณเห็นทหารไทยให้ของกินและน้ำแก่คนกัมพูชา คุณจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงดี คอมเมนต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าคนเกาหลีเขาน่าจะเชื่อสาวกัมพูชาคนนี้นะครับ แต่ที่ไหนได้คนสนับสนุนวิดีโอนี้มีจำนวนน้อยมากๆเลยครับ แถมยังมีการเรียกร้องให้ลบวิดีโอนี้ทิ้งด้วยนะครับ เพราะว่ามันน่าอายและก็บิดเบือนมากเกินไป ทีนี้ทุกคนได้ฟังแบบนี้ก็น่าจะสบายใจได้แล้วนะครับ ว่าข่าวปลอมของกัมพูชาเนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ